ก่อนอื่นเลยเนี่ยอย่าเพิ่งว่าอะไรผมนะครับสำหรับที่ผมตั้งชื่อคลิปแบบนี้เนาะว่าผมไม่ซื้อเหรียญชิบะนะครับแต่ผมซื้อเหรียญ LEASH นะครับซึ่งคาดว่าจะเป็น Ethereum เออขอไป Bitcoin Killer นะครับโอ้ จริงเท็จมากน้อยแค่ไหนอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับก็วันนี้ผมก็จะมาบอกเหตุผลว่าทำไมผมถึงซื้อ LEASH ก็คือเป็นเหรียญหนึ่งใน Ecosystem ของชิบะนั่นเองนะครับและผมก็จะมาทำให้ดูด้วยว่ามันซื้อยังไงเพื่อนๆจะได้ได้ไอเดียได้ประโยชน์กันไปนั่นเองนะโอเคคลิปวิดีโอนี้มันอาจที่จะ clickbait ชื่อคลิปอาจจะตกใจนิดนึงอย่าเพิ่งว่าอะไรนะครับผมนะโอเคคลิปวิดีโอนี้คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูกันถ้าเป็นไปได้ผมรบกวนหน่อยนะยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานคริปโต ดอกหน่อยนะครับ รวมถึงนะครับผมตอนนี้หมวกเริ่มวางจำหน่ายแล้วนะครับผมคริปโต ดอกหมวกนะสามารถที่จะกดเข้าไปสั่งซื้อหมวกอันนี้ได้ด้วยนะครับถือว่าเป็นช่องทางในการ support ช่องนี้อย่างดีเลยนะครับขอบคุณมากนะโอเคกดไลค์แล้วใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นเลยเนี่ยก่อนที่เราจะไปใช้งานตัว Shibaswap หรือว่าไปทำการซื้อเหรียญอะไรต่างๆเนาะในตัว Shiba Ecosystem นะครับก็จะมี Shiba หรือว่าเหรียญ SHIB เนาะแล้วก็ LEASH แล้วก็ Bone นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ผมไม่ไม่ได้จะมาซื้อเหรียญชิบะนะผมจะมาซื้อเหรียญ LEASH นั่นเองแต่ก็วิธีการทำงานมันก็เหมือนกันนะอ่านั่นแหละนะครับผมไม่ได้แตกต่างอะไรกันเนาะทีนี้ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมขอจะมาพูดถึงว่าเฮ้ยแล้วทำไมผมถึงซื้อเหรียญ LEASH ทำไมไม่ซื้อเหรียญชิบะไปเลยนะครับถ้า ด้วยความสัตย์จริงจะเอาจริงผมก็ คือต้องบอกก่อนว่าคลิปวิดีโอนี้อาจที่จะคือเหรียญต่างๆที่ผมซื้อเนี่ยผมสามารถที่จะทิ้งเงินหมายไม่ไม่ใช่ทิ้งเงินหมายถึงว่าถ้าเงินมันเหลือศูนย์ผมก็รับมันได้เอาประมาณนั้นแล้วกันเนาะหรือเราลงทุนในสิ่งที่เรามองว่าเราสามารถที่จะเสียได้แล้วก็รอที่สมมติว่าอีกหนึ่งปีมันยังไม่ไปไหนก็ ก็ เอ่อก็ได้นะครับผมคือเงินทุกอย่างเป็นเงินเย็นนะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเสียไปกับมันได้ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆถ้าดูคลิปวิดีโอนี้อยู่ยังไงใช้วิจารณญาณคลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับไม่ต้องเชื่ออะไรผมนะผมก็นั่งเทียนโมโมซัวๆกาวล้วนๆนะครับผมก็อ่าโอเค นะไม่ต้องเชื่อผมศึกษาข้อมูลเองนะครับลงในสิ่งที่เราเสียเงินได้นะลงในเงินที่เราเสียได้นะครับผมโอเคทีนี้ ทำไมผมถึงเลือกที่จะลงหรือว่าซื้อเหรียญ LEASH นะครับก็ง่ายๆเลยเอาถ้าพูดกันตามตรงผมมองว่าตอนนี้ชิบะมันค่อนข้างที่จะเติบโตมูลอยู่เยอะอยู่พอสมควรแล้วนั่นเองแต่ถ้าเป็นเหรียญ LEASH เนี่ยมันเป็นเหรียญที่อยู่ใน Ecosystem เดียวกันแล้วก็คนยังไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้มากนักคือเราไม่สามารถที่จะซื้อเหรียญ LEASH ใน Exchange ได้ในณขณะนี้ยังไม่ได้เข้าถึง Binance อะไรแบบนี้ซึ่งในอนาคตผมไม่รู้ว่าเหรียญ LEASH จะเข้าไปหรือเปล่าเนาะแต่ตอนนี้ถ้าเป็นเหรียญชิบะโอเคคนซื้อใน Exchange ได้ค่อนข้างค่อนข้างง่ายแต่ LEASH ยังซื้อได้ยากอยู่ยังเข้าถึงได้ยากอยู่แล้วก็ราคามันยังไม่ไปนั่นเองนะครับทีนี้ถามว่าแล้ว LEASH มันมันคืออะไรนะครับผม ก็คือ LEASH เนี่ยเป็นเหรียญที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมี supply จำกัดแล้วกันเนาะเออมี supply จำกัด มีอยู่แค่ประมาณ หนึ่งแสน เหรียญ <laughs> นะครับผมคือมีอยู่แค่เอ่อเนี่ย หนึ่งตอนนี้มีอยู่ หนึ่งแสนเจ็ดพัน เหรียญนะซึ่งเหรียญต่างๆเหล่านี้มันจะถูก burn ด้วยนะครับผมอารมณ์ประมาณว่ามันจะไม่สร้างมากไปกว่านี้แล้วแล้วมันก็จะถูก burn ด้วยทีนี้ถามว่าแล้วมันจะ burn จากอะไรนะครับผมก็มันจะถูก burn จากการที่ Shiba Ecosystem เนาะหรือว่าตัว Shiba Swap ก็คืออันเนี้ยทำการ list นะครับผมทำการ list เหรียญต่างๆถ้าเราเข้าไปดูข้อมูล ก็ทำการ list pair ต่างๆหรือว่าคู่เหรียญต่างๆเข้าไปนะครับหรือว่าเหรียญ มีมอะไรต่างๆเหรียญน้องหมา อะไรไม่รู้อะ list เข้าไปนะครับผม เวลาที่มีอะไร list เข้าไปเนี่ยมันจะทำการ burn นะฮะมันจะทำการ burn ตัวแป๊บหนึ่งนะผมเปิดให้ดูมันจะทำการ burn ชิบะ ประมาณเกือบๆหนึ่งล้านบาทประมาณ สองหมื่นห้าพัน เหรียญเนาะแล้วก็ burn ตัว LEASH สองหมื่นห้าพัน เหรียญหรือว่าประมาณหนึ่งล้านบาทเท่ากันแต่ด้วยความที่เหรียญชิบะเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะเนาะมันก็อาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรต่อราคามาก แต่ถ้า LEASH ด้วยความที่ในที่ในขณะนี้มันยังมีน้อยอยู่เออมันยังมีน้อยแล้วก็ราคามันอยู่แค่ สองพัน กว่ามั้ง สองพันเก้าร้อย ถ้ามัน burn ไปแบบนี้มันก็อาจที่จะส่งผลให้ราคา LEASH เหลือน้อยลงทุกทีเหลือน้อยลงทุกทีแล้วก็ผมก็คิดว่าอนาคตถ้าคนที่ได้ตังจากชิบะเยอะ ก็อาจที่จะมาซื้อเหรียญ LEASH ด้วยนั่นเองนะครับผมก็คิดว่าน่าจะอ่าน่าจะเป็นโอกาสแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นคนที่ถือชิบะก็ไม่ได้ผิดอะไรเนาะก็อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะมันก็เป็นโปรเจกต์ที่เราก็อย่าไปหาเหตุผลอะไรกับมันมากนะครับผมสำหรับผมส่วนตัวผมนะเอาที่เรามีความสุขเราสนุกเราได้คุยกับเพื่อนๆมี community อะไรอะไรแบบนี้แล้วกันโอเค ย้ำอีกครั้งลงทุนในสิ่งที่เราเสียได้นะครับอ่ะ โอเคอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งเนาะที่ที่ผมทำการ <laughs> จะทำการซื้อเหรียญ LEASH นะครับผมก็ลองเข้าไปศึกษาดูแล้วกันเนาะอย่างเช่นอันเนี้ยวันที่แปดนะครับผมเดือนสิงหาก็บอกว่าโอเค new token add เข้าไปนะครับผมก็ทำการ burn ตูมประมาณนั้นนั่นเองก็ผมคิดว่าในอนาคตถ้าแบบเกาๆเลยก็ อาจที่จะได้เห็นเหรียญต่างๆเหล่านี้นะครับผมหรือว่ามี pair ต่างๆเข้ามา add อยู่ใน Shiba Ecosystem ก็เป็นไปได้นี่ผมไม่แน่ใจไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงเนาะแต่ถ้ามัน list เข้าไปเยอะจริงๆก็จะทำให้การ burn เยอะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ โอเครวมถึงนะครับอีกหนึ่งเหตุผลคือเป็นในเรื่องของ เอ่อการ stake นะครับผมเวลาที่เราเอ่อเอาเหรียญ LEASH เนี่ยไป stake ไว้ในแพลตฟอร์มของ Shiba Swap เนี่ยเราก็สามารถได้เงินปันผลเนาะหรือว่า Bone ก็คือเวลาเราเอาฝากเข้าไปเนี่ยเราจะได้เราจะได้เหรียญ Bone ได้ประมาณ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเยอะกว่าชิบะ นั่นเองนะชิบะเนี่ยจะได้ประมาณ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับเหรียญ Bone เองจะได้เยอะกว่านะ สามพัน กว่าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมแต่สำหรับผม ผมเอาเหรียญ LEASH นั่นเองนะครับอ่ะโอเคอันนี้ก็เป็นเหตุผลไม่ได้มีเหตุผลอะไรมากมายฮะเอาแบบเอาก็คือประมาณว่ามันยังไม่ตกรถอะไรมากแล้วก็ราคามันยังไม่ไปแล้วก็ มีน้อยมีโอกาสที่จะเติบโตประมาณนั้นนะ ก็ ไม่รู้จะผิดถูกแค่ไหนเพื่อนๆพิจารณากันเองนะครับรวมถึงอีกหนึ่งเรื่องของ LEASH นะครับคือมองว่ามันโอ้โหคือต้องยอมรับว่าคลิปวันนี้ไม่อย่าอย่าไปจริงจังมากนะครับผมคือประมาณว่าโอเค community เขาก็มองว่าเหรียญ LEASH เนี่ย เป็น store value คล้ายๆกับ Bitcoin นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ นะคาดว่าประมาณแบบนั้นนะครับผมซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับความเชื่อ แล้วก็ถ้าคนมองว่ามันดี คนมองว่ามันเป็น store value จริงๆ แล้วก็ community ชิบะมันใหญ่มาก ผมก็คิดว่ามันก็มีโอกาสแล้วกัน ถ้าเทียบกับ risk reward risk ก็คือโอเคเหลือศูนย์เลยกับกับ reward มันก็มีโอกาสที่จะได้อะไรแบบนี้ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพื่อนๆลองพิจารณากันเองแล้วกันนะครับเนี่ยอย่างอย่างที่บอกนะ risk คือเมื่อก่อนเนี่ยเป็น Doge Killer ใช่ป่ะ ตอนนี้เป็น Bitcoin Killer แล้วนะครับผมก็พิจารณาดูแล้วกันนะครับ อ่ะโอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มทำการซื้อกันเลยครับสำหรับวิธีการซื้อนะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่ Shiba Swap ได้เลยเนาะ จากนั้นก็เข้าไปที่ตรงนี้นะครับ Swap Token กดปุ๊บเข้าไปนะครับผม จะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมาเนาะ ก็ตอนนี้ผมมีเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับ หรือว่าถ้าใครมี Ethereum ก็โอนจากเอ่อ MetaMask ที่เป็น Ethereum นะครับ เอ่อเข้ามาได้เลยนะครับผม เข้ามาที่ เอ่อ MetaMask ของเราได้เลยนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังซื้อไม่เป็นนะครับ หรือว่ายังไม่เคยใช้ MetaMask หรือว่ายังไม่เคยใช้ DeFi ต่างๆเลยเนี่ย เคยใช้แต่ใน Exchange เนี่ย ก็ให้เข้าไปดูในใน คลิปวิดีโอของผมของในช่อง คริปโต ดอก เนาะเข้าไปที่คลิปนี้นะฮะ วิธีการซื้อ เอ็น เอฟ ที และงานศิลปะ คลิปวิดีโอนี้นะครับ คือคลิปวิดีโอนี้ผมสอนตั้งแต่ Exchange เลยโอนโอนตังไปที่ MetaMask ใช่ป่ะ แต่ไอจุดประสงค์ของคลิปวิดีโอนี้ ผมสอนในเรื่องของวิธีที่เราจะโอนไป MetaMask เพื่อที่จะซื้องาน เอ็น เอฟ ที แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เหมือนกันคือเราโอนไป MetaMask แต่เราจะไม่ได้ซื้อ เอ็น เอฟ ที เราจะไปซื้อเหรียญ ชิบะหรือว่าเหรียญ LEASH อะไรก็ว่ากันไปนั่นเองซึ่งหลักการทำงานมันเหมือนกันเนาะพอเราโอนไปที่ MetaMask เงินเข้ามาที่ตรง MetaMask ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็มา swap ตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครยังไม่เคยใช้เลยเข้าไปดูที่คลิปวิดีโอนี้ก่อนแล้วกันนะครับจะได้จะได้ทำกันเป็นเนาะคลิปวิดีโอนี้นะครับวันที่เอ่อเนี่ยสองเอ่อแป๊บนึงเดี๋ยวผมกดเข้าไปให้ดู เอ่อวันที่หกสิงหานะครับผมคลิปวิดีโอนี้เข้าไปได้เลยนะครับอ่ะโอเคทีนี้ผมจะใช้เหรียญอ่า ยู เอส ดี ที ในการซื้อนะแต่ถ้าใครโอนจาก Exchange ผมแนะนำให้ใช้เป็น Ethereum ในการซื้อ นั่นเองนะจะอ่าจะได้ไม่ต้องกังวลในเรื่องของค่าแก๊สนะครับโอนจาก Exchange เป็น Ethereum โอนเข้ามาที่ MetaMask แล้วก็ใช้ Ethereum ในการซื้อเหรียญอะไรต่างๆได้นั่นเองนะครับโอเค อ่ะก็ประมาณนี้เนาะ เหรียญที่ผมจะซื้อคือ ยู เอส ดี ที ปุ๊บ โอเคแล้วก็ LEASH โอเคผมเลือกเป็น LEASH ปุ๊บ อ่ะ แบบนี้เนาะ เนี่ย swap from ยู เอส ดี ที เปลี่ยนเป็น LEASH นะครับ แต่ถ้าอันนี้ใครเป็น ethereum ก็ swap from ethereum แล้วก็เปลี่ยนเป็น เอ่อ ไม่รู้สิ เหรียญอะไรก็แล้วแต่ เหมือนเราการ เหมือนเราทำการซื้อเหรียญอะไรต่างๆ แค่นั้นเองนะครับ จากนั้นก็ปุ่ม approve ครับ มันต้องไอ้นี่ก่อนนะ มันจะเสียค่าแก๊สอยู่เพราะวันนี้ค่าแก๊สก็แพงอยู่นะครับ แต่ก็ไม่แพงเท่าเมื่อวานนะฮะ แต่ก็แพงแหละช่วงนี้ถือว่า ethereum กำลังมาด้วยนะครับผม แล้วก็ค่าแก๊สกำลังเติบโต ก็เป็นสัญญาณที่ดีและกันสำหรับ ราคา eth นั่นเองนะครับ อ่ะ โอเค เวลาเรา อ่า approve เสร็จปุ๊บ โอเค พอมัน approve เนี่ย ตรง activity มัน approve เสร็จเรียบร้อยเนาะ ทีนี้ปุ่ม swap มันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับผม ก็ให้เรากดปุ่ม swap ได้เลยเนาะ โอเค จาก สามพัน ยู เอส ดี เป็นหนึ่ง LEASH อันนี้นะครับ ตึ๊ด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 ค่าแก๊ส อ่า provide liquidity fee อันนี้ก็เป็นเงินที่จะส่งไปให้ใน pool เนาะ แล้วก็เขาก็เอาไปแบ่งกันนั่นเอง เป็น การ liquidity mining รูปแบบหนึ่งนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่ได้เคยศึกษา DeFi ผมแนะนำให้เข้าไปศึกษา DeFi เนาะ เข้าไป search ดูใน YouTube search ว่า DeFi คืออะไรในช่องของ พี่แชมป์ I Learn a lot ได้เลยนะครับผม โอเค จากนั้นก็ปุ่ม confirm ตรงนี้ได้เลยครับ ปุ๊บ ค่าแก๊สเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูฮะ เนี่ยปาเข้าไป หนึ่งร้อยเหรียญหรือว่า สามพัน บาทนะครับ จุกอยู่พอสมควรนะฮะ จริงๆซื้อซื้อไปเกือบเกือบแสนใช่ป่ะ แต่ก็ค่าแก๊ส สามพัน ก็ถือว่าซื้อน้อยไปหน่อย เอาพูดกันตามตรงนะฮะ โดนค่าแก๊สแพง นะครับ ตังค์หมดแล้วนะฮะ ตังค์หมดแล้ว <laughs> เสียประมาณนี้ จะได้แบบนะ สนุกสนานนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งฮะ รอมัน pending สักครู่หนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับผม อ่า swap เรียบร้อย จบนะครับผม อันนี้คือจบแล้วนะฮะ ผมมีอยู่หนึ่ง LEASH แล้วนะฮะ เรียบร้อยนะครับ สบายตัวนะฮะ ซื้อ Dot Killer ไปเรียบร้อยนะครับ ก็ทีนี้ต่อมาแล้วเราจะทำอะไรกับมันต่อนะครับ เราได้เหรียญ LEASH มาแล้ว ถ้าจะเอาให้มัน maximum หรือว่าให้มันได้รับเงินเป็นผลเป็น คือไม่อยากเสียของอ่ะ เราเราซื้อมาแล้วใช่ป่ะ สิ่งที่เราจะทำต่อไปนะครับ ก็คือเอาเหรียญ LEASH ไป stake นั่นเองนะครับ ไปที่ตรงนี้ Bury ตรงนี้ โอเค ทีนี้ผมก็จะทำการฝังนะครับผม หรือว่าเนี่ย bury LEASH นะครับผม โอเค ปุ๊บ อ่ะ กด approve ก่อนนะครับ approve ก่อนนะ เนี่ย เสียอีกหกร้อยนะครับ ว่ากันไปฮะ ต้องต้องทนฮะ อยู่กับ Ethereum ต้องทนฮะ รักรัก Ethereum ต้องทน <laughs> อนาคตคิดว่า layer สองของชิบะมาหรือว่าอะไรนะที่ชื่อว่า Arborium เหรอ Arborium สักอย่างหนึ่งฮะ เออ น่าที่จะได้ได้อ่า ได้ได้อ่าได้ใช้งานประมาณนั้นนะครับผม อ่า โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับผม เห็นไหม พอมันเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย จากปุ่ม approve มันก็จะกลายเป็น stake ตรงนี้นั่นเอง ก็กดปุ่ม stake ได้เลยฮะ ปุ๊บ ทุกๆธุรกรรม ทุกๆคลิก จะต้องเสียตังค์เป็นพันๆนะฮะ อือหือ Staking อยู่นะครับผมก็คือเอาเหรียญ LEASH ไปฝากเอาไปฝังเอาไว้นะครับผมที่ Shibaswap นั่นเองนะแล้วก็จะได้เงินปันผลประมาณสี่ อ่า เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมต่อปีนะ ที่ได้เป็นเหรียญคือเหรียญ Bone นะครับผมสำหรับเหรียญ Bone ตอนนี้ราคาอยู่ที่สองเหรียญอืม สองจุดเจ็ดหก เหรียญเนาะก็ไม่รู้ว่าเหรียญ Bone มันจะขึ้นหรือว่าจะลงยังไงนะอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเรียบร้อยนะครับผมเสร็จละ ฝากเหรียญ LEASH ไป หนึ่งจุดศูนย์สาม แล้วนะครับผม ได้รับเงินปันผลประมาณนี้ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะโอเคก็ฝากเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับสมมติถ้าผู้คนไหนที่ต้องการที่จะเอาออกมาเนาะก็กดปุ่ม unstake ตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็กด approve เสียตังค์แล้วก็เอาถอนออกมาก็แค่นั้นเองแล้วพอถอนออกมาปุ๊บเราก็ถ้าจะเอาไปขายก็คือเอาไปขายได้นั่นเองนะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับโอเคครับผมก็คลิปวิดีโอนี้คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กันไปนะแต่ก็ย้ำอีกครั้งว่าคลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่การแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับไม่ต้องเชื่ออะไรผมนะเข้าไปศึกษาข้อมูลต่อเพิ่มเติมเอานะครับอันนี้เป็นเงินที่เป็นเงินเย็นแล้วก็มองว่ามันเสียได้แล้วก็คุ้มค่าต่อ risk reward อะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับแฟนๆชิบะนะยังไงถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ ช่อง Crypto Dog หน่อยนะครับหรือว่าผู้คนไหนที่อยากจะรู้ในเรื่องเกี่ยวกับชิบะอะไรต่างๆคลิปไลฟ์ของคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมไลฟ์ที่ไลฟ์กันสามคนนะเนาะในรายการ Southern Dog นะครับเข้าไปฟังกันได้ในไลฟ์นั้นคิดว่าน่าจะชื่นชอบพูดถึงชิบะค่อนข้างที่จะเยอะนะในไลฟ์นั้นนะครับลองเข้าไปดูกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับผู้คนไหนที่ต้องการ support ช่องนี้นะครับสามารถที่จะกดปุ่มจอยตรงนี้ได้เลยนะหรือว่าปุ่มสมัครตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะสั่งซื้อกาแฟให้ครับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog ได้ด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง เงินกองทุนเอาไว้เป็นเงินเดือนทีมงานต่างๆก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็รวมถึงผู้คนไหนที่ต้องการที่จะเรียนรู้ในเรื่องของตัว Exclusive Content หรือว่าเนื้อหาพิเศษต่างๆข้อมูล Research ข้อมูลแปลอะไรต่างๆเนี่ยจากต่างประเทศก็ยังไงกดตรงนี้ก็ได้นะครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เอาไว้ support ทีมงาน Crypto Dog ได้เป็นอย่างดีเลยเนาะก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับโอเคยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ